ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมชีวิตเราจะเป็นอย่างไร การปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ เฉพาะในรูปแบบ ไม่ใช่ว่าจะต้องมาอยู่ในท่านั่ง ไม่ใช่ว่าจะต้องไปอยู่ในวัดต้องห่มชุดขาว ไม่ใช่ว่าจะต้องไปอยู่ในรูปแบบถึงจะเรียกว่าการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วก็คือการที่ เราใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวันเนี่ย เราใช้ชีวิตอยู่ ทุกๆวันเนี่ย โดยปกติทั่วไป เราก็ ยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิด เราจะทำงาน เราจะทำอะไรต่างๆ เราก็มีความ ตื่นตัว มีความตื่นรู้ แต่เป็นความตื่นตัวตื่นรู้ในทาง ปกติที่คนปกติเขามีกัน อย่างเรากินข้าว เราก็ รู้ว่าตอนนี้เรากินข้าวอยู่ เรากินข้าวเราก็รู้ว่ากินข้าว แต่ถ้าเกิดคนเป็นอัลไซเมอร์ กินข้าวเสร็จปุ๊บบางทีก็ลืมว่าตัวเองกินข้าวแล้ว ก็อาจจะคิดไปว่าตัวเองยังไม่ได้กินข้าว คือมันเป็นความรู้ตัวแบบ ปุถุชนทั่วๆไป แต่สำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย คือการมาสร้าง ความรู้ตัว สร้างความตื่นรู้ ที่เอาไว้ต่อสู้กับ กิเลส เอาไว้ต่อสู้กับความ ลุ่มหลง เอาไว้ต่อสู้กับอวิชชา เอาไว้ต่อสู้กับความยึดมั่น เอาไว้ต่อสู้กับความทุกข์ทางจิตใจ ความลุ่มหลง อกุศลต่างๆทางจิตใจ ฉะนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรม ถ้าเรา เอาแต่มาอยู่ในรูปแบบอยู่ในท่านั่งสมาธิ เรามานั่งสมาธิอย่างเดียว แต่พอลืมตาออกจากสมาธิในการใช้ชีวิตของเราเนี่ย คือเราไม่มีสติเลย ตาเห็นรูปก็ไม่มีสติ ไม่กำหนดสติ หูได้ยินเสียงไม่กำหนดสติ จมูกได้กลิ่นไม่กำหนดสติ ลิ้นได้รับรสไม่กำหนดสติ กายได้สัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง ความรู้สึกสบายไม่สบาย สุขทุกข์เฉยๆ ไม่มีการกำหนดสติ จิตใจเกิด อารมณ์อะไรขึ้นมา เกิด ผ่องใส เกิดเศร้าหมอง เกิดโลภะโทสะโมหะ เกิดเมตตา เกิดกรุณา เกิดมุทิตา เกิดอิจฉา เกิดตนี คือไม่มีสติรู้ ไม่มีสติรู้กายรู้ใจของตนเลย อย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกว่า ปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นการแค่ปฏิบัติธรรมในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง เพียงแค่อยู่ในรูปแบบ แล้วการปฏิบัติ ธรรมที่อยู่แค่เฉพาะในรูปแบบ แต่ในชีวิตประจำวัน ไม่ปฏิบัติเลย ไม่มีสติเลย มันก็จะเป็นการปฏิบัติที่ได้ประสิทธิผล ได้ประสิทธิภาพน้อย มันก็จะเกิดผลน้อย มันทั้งวันเราเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีสติ เราไม่ได้ ฝึกความรู้ตัวเลย จิตของเราก็จะ จมอยู่กับความหลง จมอยู่กับความพอใจ ความไม่พอใจ จมอยู่กับ ตัณหาความอยาก จมอยู่กับทิฏฐิมานะ จมอยู่กับความยึดมั่น จมอยู่กับความ ดีใจบ้าง เสียใจบ้าง มันจะฟุ้งซ่านอยู่ ในทั้งวันน่ะ เพราะว่า ตาเรากระทบรูปมันก็เกิดอารมณ์ เกิดความรู้สึกขึ้น ถ้าเรากระทบรูป ที่สวยงาม รูปที่น่าพึงพอใจ เราก็เกิดความยินดี เกิดโลภะ เกิดความอยากได้ เกิดความกำหนัด แต่ถ้าตาเรากระทบรูปที่ไม่ดี ใจเรามันก็เกิดความรู้สึกไม่ชอบใจ ไม่พอใจ เกิดโทสะ เกิด ความอยากไม่ให้มันเป็นอย่างนั้น อยากไม่ให้มันเป็นอย่างนี้ อยากให้สิ่งนั้นมันออกไป อยากจะทำร้าย อยากจะทำลาย ใจมันก็จะเกิดอารมณ์ แล้วมันจะฟุ้ง เอียงไปด้วยกับความพอใจ ความไม่พอใจ ความยินดี ยินร้าย ความอยาก อยากเป็น อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากให้ไม่เป็นอย่างนั้น อยากให้ไม่เป็นอย่างนี้ เราสังเกตใจตัวเองสิในแต่ละวัน เราใช้ชีวิตน่ะ มันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเราจะไม่มีผัสสะ ไม่มีการกระทบกระทั่ง มันมีการกระทบกระทั่งกันอยู่ทุกวันน่ะ ตากระทบรูป หูกระทบเสียง ลิ้นกระทบ จมูกกระทบกลิ่น ลิ้น กระทบรส กายกระทบสัมผัส ทางเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง ใจก็กระทบกับอารมณ์ กระทบกับ กิเลส กระทบกับกุศล อกุศล อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไม่มีสติเนี่ย เราก็จะโดนพวกนี้มันปรุงใจเราทั้งวัน แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยฟุ้งซ่านทั้งวัน มันก็จะคิดทั้งวัน เราสังเกตดูว่าถ้าเราไม่ตั้งเจตนาจะปฏิบัติธรรม ไม่กำหนดสติในอิริยาบถทั้งหลาย อิริยาบถใหญ่ อิริยาบถย่อยเนี่ย จิตของเรามันจะไม่หยุดคิดเลย มันจะคิดไปด้วยอำนาจของความพอใจบ้าง ความไม่พอใจบ้าง มันจะฟุ้งซ่านไปเรื่อย แต่ถ้าเกิดเรา กลับมาปฏิบัติธรรมเรากลับมาทวนดูกายดูใจของตน เราจะเห็นสภาพจิตใจของตัวเองเราจะเห็นความคิดของตัวเองว่ามันคิดไม่หยุดจริงๆคิดเรื่องนั้นไปเรื่องนี้เรื่องนี้ไปเรื่องโน้นเรื่องโน้นไปเรื่องโน้นโน้นโน้นคิดต่อไปเรื่อยเลย คิดไม่หยุดบางทีคิดจนปวดหัวคิดจนมึนหัวคิดจนมันเหนื่อย บางคนนี่คิดจนเพลีย อ่อนเพลีย รู้สึกว่าจิตไม่มีกำลังมันไม่สงบเลย แต่ถ้าเกิดเราฝึกสติเนี่ย พอมารู้ใจของเรา ความคิดมันก็จะโดนตัด ความคิดมันก็จะโดนตัดออก ถ้าเราฝึกบ่อยๆฝึกมากๆเข้าจนสติมันมีกำลัง สติมันต่อเนื่องได้ มันก็จะ ทำให้จิตของเรานั้นสงบได้นานขึ้นความคิดของเราก็จะขาดตอนได้นานขึ้น เพราะว่าสติของเรามันมีกำลังมากขึ้นสติของเรามันมีความต่อเนื่องมากขึ้นฝึกตอนแรกๆเนี่ยสติของเรามันอาจจะมีกำลังน้อยมันอาจจะขาดตอนไปเยอะ พอสติเรามันขาดตอนก็เท่ากับเราเผลอ พอเผลอเสร็จปุ๊บเราก็จะโดนความคิดในทางที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง ปรุงแต่งใจเราตลอด พอเรากลับมารู้ตัวใหม่มันก็จะตัดความคิด ไม่ให้เราจมอยู่กับความคิดที่เป็นทั้งกุศลหรืออกุศล พอเรากลับมารู้ใจตัวเอง มันก็ตัดความคิดออก มันก็ทำให้ใจเราสงบ ก็ทำให้ใจเราไม่หมักหมมอยู่กับความพอใจไม่พอใจ พอใจของเราเนี่ยมันโดนชำระ ด้วยสติด้วยสัมปชัญญะด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความอดทนด้วยความเพียรของเรา ในทั้งวันเรา ใจของเราก็จะอยู่ในสภาพที่เป็นกุศล ที่เป็นบุญ ที่มันสงบ เพราะว่า จิตของเรา มันโดนฝึก มันโดนฝึกอยู่ทั้งวันมันทำให้สติของเรามันมีกำลัง สมาธิมีกำลังพวกนี้ ความเพียรความอดทนมันมีกำลังแล้วพอเรามานั่งปฏิบัติธรรม มันก็เลยทำให้สมาธิเราเกิดง่าย ทำให้สมาธิเราพัฒนาไปได้ง่าย แต่ถ้าวันทั้งวันเนี่ยเราฟุ้งซ่านเรา คิดมากทั้งวัน จิตใจหลงอยู่ทั้งวัน กิเลสมันพอกพูนมันมีกำลังมันฟุ้งอยู่มันเหมือนพายุอะ พายุมันพัดโหมกระหน่ำอยู่ อยู่ๆเราจะไปต้านพายุมันก็ไม่ได้อยู่ๆจะมานั่งแล้วจะให้มันสงบง่ายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอกุศลมันมีกำลัง อกุศลมันมีกำลังเพราะว่า ตอนที่เราใช้ชีวิตปกติเราปล่อยกายปล่อยใจ อยากจะทำอะไรก็ ทำอยากจะดูอะไรก็ดูอยากจะดื่มก็ดื่มอยากจะกินก็กินอยากจะไปเที่ยวตอนไหนก็ไป คือเราใช้ชีวิตประจำวันปกติถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเราก็จะใช้ไปด้วยความอยาก อยากจะได้นั่นอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่เราก็ไปหามาไปซื้อมาอยากจะเป็นนั่นอยากจะเป็นนี่เราก็ไปไขว่คว้าให้ได้มา อยากให้ไม่เป็นอย่างนั้นอยากให้ไม่เป็นอย่างนี้เราก็ แสวงหาตามความอยากอยากให้คนนี้ออกไปจากองค์กรก็แสวงหาจนทำให้เขาออกไปจากองค์กร อย่างเนี้ยเราก็ทำทุกอย่างด้วยความอยากถ้าเกิดเราไม่ได้ฝึกสติ แต่ถ้าเกิดเราฝึกสติเนี่ยก็คือเราได้กลับมาอยู่ที่กายกับที่ใจของตนละ มันก็จะเป็นการ ชำระล้างจิตใจของเรา อยู่ตลอดเวลา ให้มันสะอาดให้มัน บริสุทธิ์ เหมือนกับการที่เราทำความสะอาดบ้าน เราไม่กวาดบ้านมาวันสองวันวันที่สามมากวาดเนี่ยรับรองฝุ่นก็จะเยอะแน่นอน ฝุ่นก็จะหนาบางคนไม่เคยกวาดบ้านเลยไม่เคยทำความสะอาดเลย ฝุ่นก็จะหนาถ้าเปรียบเทียบมันก็สามารถเปรียบเทียบได้หลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องมีดที่เป็นสนิมเนี่ย บางคนไม่เคยดูแลมีดตัวเองไม่เคยชโลมน้ำมันไม่เคยรักษามีดตัวเองปล่อยให้สนิมมันกิน มันก็กินทีละนิดทีละหน่อยกินทีละนิดทีละหน่อยสุดท้ายแล้วมันก็กินเข้าไปถึงเนื้อในของตัวมีดตัวเหล็กทำให้เหล็กเกิดผุกร่อนขึ้นมา เปราะไม่แข็งแรงอีกต่อไป เช่นเดียวกันกับจิตใจ เราอย่ารอให้ อารมณ์มันพอกพูน อารมณ์มันสั่งสม เพราะว่า ถ้าปล่อยให้อารมณ์มันพอกพูนมันสั่งสมเนี่ยบางทีมันแก้ไม่ทัน มันจะกลายเป็นระเบิดเวลา เราต้องชำระตั้งแต่เนิ่นๆตอนที่มันเกิด อย่างเห็น ตาเห็นรูปไม่ดีหูได้ฟังเสียงที่ไม่ดีเกิดอารมณ์ไม่พอใจขึ้นเราก็ต้องชำระล้างอารมณ์ที่ไม่พอใจตรงนั้นออกไป มันคิดปรุงแต่งในทางที่ไม่ดีจะไปทำร้ายในทางอกุศลมันก็ต้องมีความรู้ตัวแล้วก็ ปล่อยวางสงบใจเห็นโทษของ ความคิดอกุศล นั้นให้ได้มันก็ต้องฝึกอย่างนี้ไป ชำระไปทีขณะ ตาเห็นรูปไม่ดีเกิดความรู้ตัวสักแต่ว่ารู้ปล่อยวางหูก็ ได้ยินเสียงที่ไม่ดีก็ สักแต่ว่ารู้แล้วก็ปล่อยวาง อย่างนี้เป็นต้นมันก็จะเป็นการชำระไปในตัวมันก็ทำให้ความทุกข์เราน้อยลง โดยเฉพาะทุกเรื่องของจิตใจ ทุกเรื่องของร่างกายเนี่ยไม่มีใครหนีพ้นอยู่แล้ว เจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์จากความแก่ชราทุกข์จากความหิว ทุกข์ประจำสังขารร่างกายเนี่ย เกิดมาเนี่ยมันหนีไม่พ้นอยู่แล้ว สภาพรูป สภาพร่างกายขันธ์ที่เป็นรูปธรรมเนี่ยมันมีแต่เสื่อมสลายสิ้นไปเท่านั้น มันรู้อะไรไม่ได้ แต่จิตใจนะมันเป็นผู้รู้อารมณ์ มันเป็นผู้คิด มันเป็นผู้นึก จิตใจนะมันเป็นตัวสร้างความทุกข์ สร้างภพภูมิ สร้างตัวตนขึ้นมา ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะพ้นทุกข์จริงๆเนี่ย มันต้องมาโฟกัสที่จิตใจ มันต้องหมั่นมาเอาสติมาอยู่ในฐานที่ตั้งของมัน ก็คือกายกับใจของเรา กายเวทนาจิตธรรม ถ้าพูดภาษาศัพท์ทางวิชาการก็คือเราต้องเอาสติมาอยู่ในขันธ์ห้าของเรามาพิจารณาตามความเป็นจริง ให้มันเห็นสัจธรรมความเป็นจริง ให้มันเห็นทุกข์ ให้มันเห็นสมุทัย ให้มันเห็นนิโรธ ให้มันเห็นมรรค สุดท้ายแล้วเราจะรู้ว่าการปฏิบัติธรรมมันส่งผลดีอย่างไร มันก็ต้องลงมือปฏิบัติจริงด้วยความสม่ำเสมอ ด้วยความเพียร ด้วยความอดทน มันถึงจะเห็นผล ถ้าให้พูดอย่างนี้มันก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกถึงผลมันจริงๆว่ามันเป็นอย่างไร เหมือนกับมีคนมาบอกว่ามะม่วงพันธุ์นี้อร่อย กินแล้วเหมือนได้กินอาหารทิพย์อาหารของเทวดา แต่ว่าเราไม่เคยกิน มีคนมาเล่าให้ฟังเฉยๆ พอเราไม่เคยกินเราก็ไม่สามารถจะจินตนาการออกได้ว่ารสชาติมันดีขนาดนั้นมันเป็นอย่างไร เช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วพระพุทธเจ้าก็จึงได้ตรัสสอนว่าท่านพระองค์เองก็เป็นผู้ชี้ทางเท่านั้น ว่าทางนี้ไปแล้วเป็นอย่างนี้ ทางนี้ไปเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ยอมทำตาม เราไม่ไปตามทางที่บอก สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น